ไปแล้วโอเคค่ะ
อันณิชาจ๋าได้ข่าวว่าสัญญากับทางช่อง
ค่ะ
ไปเลยไปเลย
สามหมดแล้ว
เรียบร้อย
ใช่ค่ะก็เอ่อสัญญาหมดแล้วแต่ว่าก็ยังเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เรื่อยๆแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆค่ะ
อืม อืมแล้วมันจะเป็น
สิ้นสุดไปประมาณต้นเดือนมีนามั้งคะหนูจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ผู้ใหญ่
ก็อาจจะอายุด้วย
อ่าฮะ
<laughs> เราก็อยู่มาสิบปีแล้วเนาะเราก็อยากจะลองแบบเออเปิดกว้างเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้ลองมาทำอะไรที่ที่อาจจะหลากหลายมากขึ้นค่ะใช่
เออ อืม จริงๆผู้ใหญ่ได้ชวนไหมว่าเออมาเซ็นสัญญากันต่ออะไรเงี้ย
จริงๆก็มีคุยกันค่ะ คือจริงๆคุยปรึกษากับเอ่อพี่ดิวปรึกษากับที่ช่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออยังไงดีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแล้วแล้วก็เข้าไปคุยกันก็
อืมอืม สำหรับการทำงานของเรากับทางช่องต่อไป
แรกๆมันวงวงไหมแรกๆมันวงวงไหมลูก
เออ โหวงไหมยังค่ะ
ยังไม่โหวงยังไม่โหวงนะ
ยังยังยังไม่รู้สึกใช่คือจริงๆ
เออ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 
เอ่อเมื่อเอ่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งเข้าไปหาช่องมาด้วยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าช่องก็ยังเป็นแบบเป็นบ้านที่อบอุ่นของเรา
อ่า
แสดงว่าสัญญาใจก็ยังมีอยู่
สำหรับการทำงานสำ สำหรับการทำงานกับณิชาต่อไปกับกับช่องมีเงื่อนไขอะไรบ้างอ่ะ
อุ๊ย ยังไม่ได้แต่
ยังไม่
ไม่ได้ detail ตรงนั้นเลยค่ะแต่ว่าเราพร้อมที่จะกลับไปร่วมงานกับช่องเสมอ
เออ
โอกาสอื่นๆล่ะลูกณิชาสำหรับที่อื่นๆมีเข้ามาหรือยัง
อ่า
มีเข้ามาเรื่อยๆก็ก็เปิดรับค่ะอะไร
อ่า
อ่า
ที่แบบท้าทายสนุกอะไรตอนนี้คือพร้อมแบบพร้อมเล่น
ตอบตกลงไปบ้างหรือยัง
เออยังค่ะ
อ่า
หมายหมายถึงสัญญา
<laughs> ยังค่ะ
ถ้าเป็นสัญญาที่ทางช่องอื่นๆติดต่อมามีบ้างไหม
ไม่ เออเออ
โอ้คิดว่าน่าจะเป็นอิสระไปก่อนค่ะ
อ่
อ๋อ
เพราะเราอยากลองอะไรใหม่ๆแบบ
า
explore ด้วยว่า
เออเออเออ
อ่า
โลกตอนนี้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมได้ได้
อ่าแล้ว say yes ไปกับโปรเจกต์ไหนบ้างหรือยัง
ใหญ่มาสำหรับงาน
จริงๆมีหนังค่ะ
อืมอืม
อ่า
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ไปกับช่องอื่น
อ่า
อืม
แต่เปิดรับ ไม่ปิดการ
ครับ
ๆไม่ปิดกั้นอะไรเลยค่ะตอนนี้ก็คือแบบฟรีแล้วก็
เออ เอ้ย
อะไรนะ
พร้อมปะทะ
ใช่อยากทำงานอยากตอนนี้อยากทำงานมากค่ะ
เออ
อะไรอะไรที่เราอยากทำหลังจากนี้ร้องเพลงไหม
ที่สุดนะตอนนี้ ฮะ
<laughs>
ณิชาร้องเพลงได้ณิชาร้องเพลงได้
เออลองไหมเออ
ก็จริงๆหลักๆก็คงจะเป็นการแสดงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้ามีอะไรสนุกสนานมาชวนก็รับพิจารณาทุกอย่างเลย
เออ
โอเคประมาณนี้ได้ไหม
อ่ะ
ไม่มีอะไรไหมวันนี้นะ
แล้วแล้ว
ช่วงสง
แล้วช่วงช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
เออเออชีวิตช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยกับพี่โน่งพี่โน่
เออ สงบนิ่งดีค่ะ
ต้อง
สรุปนี่คือยังไงคะ
คู่ คู่เรา
คือคู่เราคือยังไงคะ
เออ
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ก็ จริงๆพี่โน่ทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ
อ่าใช่
ส่วนตัวหนูเองก็อยู่กับเพื่อน
เออ
อืม
แล้วก็ชิลๆอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เออเพราะหนูร้อน
อืม
พอหนูร้อนหนูก็อยู่แต่บ้านแล้วก็เปิดแอร์
<laughs> เออ เออ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงหรือว่ามุก
เรื่องจริงอยู่แล้วก็
เรื่องจริง
เหงาไหมอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเทศกาลที่ทุกคนสนุกสนานรื่นเริงเฮฮากันอะไรเงี้ย
คือ จริงๆก็ไม่นะคะจริงๆบ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่า
เออ
ก็เยอะค่ะ
เออ
อืม
ใช่แค่อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นฉ่ำช่วงนี้ก็มีความสุขมาก
เออ แต่อยากเห็นณิชากับโตโน่เล่นละครคู่กันอีกไหมคะ
เก่งมาก
เออ
ๆโอ้
เป็นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมณิชา
เพราะหนูเป็นอิสระแล้ว
เออ
โอ้
เออ
เออมีโอกาสไหม
มีแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
ฮัลโหล สร้างข่าวมาก
เอาเท้าเอวีนเลย เท้าเอวีนไปเลยหนึ่ง
อื
ไม่ได้พูดไม่ได้
มงั้นเดี๋ยวข่าวไปเขียนไปหมดแล้วนะเนี่ย
เออ
อ่าสรุปสรุปว่ามีไม่มีมีไม่มีมีโอกาส
ไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มี
โอเค
เออเออ
ค่ะ
โอเคก็ให้รอติดตามเนาะ
รอนะ
ค่ะรอรอค่ะ
เออ
โอเคแม่
โอโอเค
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
เอาอะไรกัน
ะ
ยังมียังมีอีกอันนึงอ่ะทั่วไป
อะไร
เฮ้ยหนี
อะไรไปไหน
หนีไปหนีหนีอ่ะ
จะไปไหน
โห
ฮันโซฮีเออเหมือนฮันโซฮีเมืองไทยจบ
เออ
รูปที่เมาอ่ะ
ความสวยความสวย
เอาความสวยเออ
ความสวย
เออความสวยเหมือนความสวยเหมือนฮันโซฮี
อ่ะตอนเมาด้วยอ่ะ
ตอนเมาด้วย
เออ
ตอนเมาด้วย
เอ
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
อ
เออ
เป็น part หนึ่งของการ explore การใช้ชีวิต
เออ
โอเค
ตอบได้ดี
เราก็เอ่อเกิดมาชีวิตหนึ่ง
เออ
เราก็ทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆด้าน
เออ
อยู่ใน
เออ
เออ
ขอบเขตที่พอดีและมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด
โอเค
เออ
ก็โอเคค่ะ
เขาบอกว่า
แต่ไม่บ่อยเนาะ
เออ
ไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยค่ะ เดี๋ยวทำงานไม่ได้
เออ
แต่แต่หลายคน love energy ณิชารั่วแบบนี้
โหนั่นคือครั้งแรกในชีวิตค่ะที่
เออ
อ้าวเหรอ
เออเอาเหรอเออ
เป็นแบบนั้น ใช่ค่ะ ก็คิดว่าไม่อยากเป็นอีกแล้ว
โอเค
เออแล้วคุณพี่เขาว่าไงเราไปรั่วขนาดนั้น
เออ
คุณพี่เขาก็บอกว่าเออเต็มที่ดีเหมือนกันเนาะ
เออ
<laughs> เขาไม่บ่นเรานะ
เขาไม่เคยเห็นภาพนี้ของเรา
ไม่บ่นค่ะเขาก็บอกว่า
เออ
แบบ explore ให้เต็มที่เลย
เอ็กโอ้โห ใช้คำได้ดี
แต่ก็คือว่า
นิชาเรารู้สึกยังไงบ้างที่แฟนๆเขายกให้เรา
แล้ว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 มัน
เราเขาจะเขาจะไปแล้ว
เป็นพี่สาวไฮโซฮี
อืม
โอ้ไม่เป็นใครหรอกค่ะ
จะไปถ่าย
เป็นณิชาเนี่ยแหละค่ะ
เออ
โอเคไหม
แล้วพอหลังจากวันนั้นมันเข็ดหรือว่าอยากอยากอยากจะมีอีกไหม
อยากไป explore ต่อ
อยากไปเอ็กต่อ
พอละ
ไม่มีแล้วหรือว่า
ขอ explore ใน way ที่อาจจะมี limit ที่พอดี
อ่
เอ
ขึ้น
า
เพราะวันนั้นมันจำอะไรไม่ได้เลย
อ <laughs>
โอ้ใช่
โอเคขอบคุณค่ะนิชา
ค่ะ ขอบคุณ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ชอบคำว่า explore มา
explore explore
เออตอบเธอตอบ